สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนายลุยทุ่งครับ จะจบแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็ยังวะ
ครับ ตอนนี้งง
ผมช่วยให้เซฟะ
อ่ะ ผงชูรสผงนัวอ่าครับผงนัวตอนใส่เราเซ็นเซอร์นะ
น้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่เดี๋ยวผงนัวผงนัว
ผมนอนบอก
ครับอันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ
นิดหน่อยพ่อ
ครับนิดหน่อยนิดหน่อยใส่นิดหน่อย อยู่กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครัวบ้านๆครับ ครับโอ้ยครับอ่า
โอ้ย
อันนี้ เมนูอะไรนะครับ
ผัดเผ็ดเนื้อ
ผัดเผ็ดเนื้อ ครับ ไม่ใช่ปลานะครับเนื้อเนื้ออันนู้นเนื้ออยู่นู่นครับ อันนี้ปลาอันนี้ปลาผัดเผ็ดเนื้อ
เนื้อ
โดยเชฟหนึ่งซิ่งครับ ถ้าในวงการเขาเรียกว่าเชฟหนึ่งครับ อันนี้ซิมก่อน อ ลวกปากครับ
โอ้อย่างแซ่บเลยก็ใส่น้ำตาลเนาะ
ครับ ครับมันต้องใส่ครับนี่ครับ
บอกน้ำตาล นี่
อันนี้สูตรแบบไม่กักครับลืมถ่ายครับ สั้นๆแต่ได้ใจความครับอืม ไม่ใช่ผัดเผ็ดปลานะครับ ผัดเผ็ดเนื้อนะครับพี่น้องเนื้อนะครับ ขออนุญาตเรียนว่าเนื้อ เนื้อกับปลาก็ตัวเดียวกันนะครับ <laughs> นี่แหละครับ
เนี่ยยางแซ่บเลยบอกให้เนี่ย
ครัวซิ่งครับ อันนี้โมใหม่โมใหม่
หัวซิ่ง
ครับกำแพงทำใหม่เดี๋ยว
โอ้ยอย่างหอม
จะรีวิวให้ดูรอบหน้าครับ คลิปสั้นๆนี่ครับจบกับการชิมของเชฟนะครับ ยังรอครับยังรอเชฟนี่ยังรอ ปิดแก๊สครับผม